สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ครับวันนี้นะครับรายการ I Love Math นะครับ EP ที่ 45 ครับผมวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลมเช่นเดิมนะครับเป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับเราไปเริ่มทบทวนเกี่ยวกับความรู้ของ เรื่องส่วนต่างๆของเรื่องวงกลมกันดีกว่านะครับไปเริ่มกันเลยครับ ทบทวนนะครับ ส่วนต่างๆของรูปวงกลมแล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคุณครูก็ขึ้นรูปวงกลมนี้มาให้นะครับผมก็จะมีวงกลมมีส่วนของเส้นตรงนะครับมีจุด ตรงกลางนะครับมี A B C D ใช่ไหมครับมาตอบคำถามกันนะครับคำถามแรกครับวงกลมนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับวิธีการเรียกชื่อวงกลมนะครับเราจะเรียกตามชื่อของจุดศูนย์กลางนะครับซึ่งตรงนี้นะครับข้อนี้นะครับตรงกลางของเรานะครับก็คือจุด A เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบว่าวงกลม A นะครับ วงกลม A นั่นเองนะครับชื่อของมันนะ ข้อที่2ครับจุดศูนย์กลางคืออะไรนะครับก็คือจุด A นั่นแหละนะครับ จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับต่อมานะครับเส้นผ่านศูนย์กลางคืออะไรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางข้อนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับคือเส้นนะครับที่ลากจาก เส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าต้องผ่านจุดศูนย์กลางด้วยใช่ไหมครับมันก็คือเส้น ส่วนของเส้นตรง B C นั่นเองเห็นไหมว่า B กับ C นะครับอยู่บนเส้นรอบวงเลยนะครับแล้วก็ผ่านจุด A ที่อยู่ตรงกลางด้วยเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือส่วนของเส้นตรง BC นั่นเองนะครับ ต่อมาครับรัศมีนะครับข้อนี้รัศมีคืออะไรใช่ไหมครับรัศมีก็คือส่วนของเส้นตรงนะครับที่ลากจากจุดศูนย์กลาง ตรงกลางเลยนะไปหาตรงขอบก็คือลากจากตรงจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงนั่นเองนะครับข้อนี้รัศมีก็จะมี A ไปหา C อันนี้เห็นไหมคุณครูลากจากตรงกลางไปหาขอบก็คือ AC นะครับส่วนของเส้นตรง AC มีอีกไหม มีอีกนะครับก็คือลากจาก A ไปหา B นั่นเองนะครับ A ไปหา B ก็เป็นรัศมีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว ในรูปนี้รัศมีมี2เส้นก็จะมี AC กับส่วนของเส้นตรง AB นะครับ คอร์ดคืออะไรนะครับข้อนี้คอร์ดก็คือเราจะลากนะครับเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับที่ลากจากเส้นรอบวงไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ CB เอ้ย CD โทษทีCD นั่นเองเป็นส่วนของเส้นตรง CD นะครับ สีเขียวเนี่ยนะครับเป็นคอร์ดนะครับไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเป็นคอร์ดนะครับ ครับ ต่อมานะครับให้พิจารณารูปวงกลมต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะครับข้อนี้คุณครูขึ้นวงกลมมาให้ก็คือวงกลม D นั่นเองเพราะว่าจุดศูนย์กลางคือจุด D ใช่ไหมครับแล้วก็มีเส้นสีฟ้าๆนะครับลากจาก E ไปหา F เลยนะครับ มาดูการคำถามแรกเขาบอกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมคือจุดใดนะครับก็คือจุด D นั่นเองนะครับอันนี้มองง่ายๆเลยเนาะจุด D นะครับเป็นจุดศูนย์กลาง ต่อมานะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางคือส่วนของเส้นตรงใดเขาถามว่าเส้นอะไรล่ะที่มันผ่านจุดศูนย์กลางก็คือเส้น EF นั่นเองสีฟ้าๆนะครับ ส่วนของเส้นตรง EF นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ EF คือส่วนใดของวงกลมนะครับ EF คือส่วนประกอบใดนะครับ EF สีฟ้านี้นะครับลากจากเส้นรอบวง E ไปยังเส้นรอบวงที่จุด F นะครับ และก็ผ่านจุด D ด้วย จุด D คือจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมันว่า EF ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ส่วนของเส้นตรง EF เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ต่อมาครับ ความยาวของ DF คือเท่าไหร่นะครับ คุณครูลืมกำหนดนะครับ ตอนที่คุณครูสร้างวงกลมนี้ขึ้นมา คุณครูให้ DF ยาว3เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ให้มันยาว3เซนเนาะ โดยใช้วงเวียนนะครับ DF ยาวเท่าไหร่ก็คือ3เซนนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า DF ยาว3เซนนะครับ DE ก็จะยาว3เซนด้วยนะครับ เพราะว่า DF กับ DE เป็นรัศมีทั้งคู่เลย รัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงใช่ไหมครับ มันจะยาวเท่ากันเสมอเลยรัศมีทุกเส้นเลยนะครับ ยาว3เซนเหมือนกันเลย ทั้ง DF แล้วก็ DE นะครับ ส่วนของเส้นตรง2เส้นนี้ยาวเท่ากัน เขาถามว่า EF ยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้า DF ยาว3 DE ยาว3 ถ้าเราลากจาก E ไปหา F มันก็จะยาวเป็น3บวก3เท่ากับ6เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมนี้มีความยาวเท่าไหร่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเส้น EF นั่นเองนะครับ EF ยาว6 เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ6เช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ รัศมีของวงกลม D ยาวเท่าไหร่นะครับ รัศมีข้อนี้มี2เส้นก็คือ DF กับ DE นะครับ DF กับ DE ยาวเส้นละ3นั่นเอง3เซนติเมตรนะครับ นักเรียนดูข้อความทางด้านซ้ายมือล่างนะครับ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มีความสัมพันธ์อย่างไรกับรัศมีเดี๋ยวคุณครูจะทำวงกลมไว้ที่ความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ6กับความยาวของรัศมีก็คือ3นักเรียนคิดว่า6กับ3นี้มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ก็คือนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางจะมีความยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองนะครับ รัศมียาว3เส้นผ่าศูนย์กลางก็ยาวเป็น2เท่าของ3ก็คือเอา3คูณ2ก็ได้6นะครับถ้าสมมติว่าข้อนี้คุณครูเปลี่ยนเลข จากรัศมีนะนักเรียนดูในรูปวงกลมทางด้านซ้ายมือบนนะครับ รัศมีครูเปลี่ยนเป็นเลข4เซนติเมตรนะครับ ถ้ารัศมีเป็น4เส้นผ่าศูนย์กลางต้องยาวเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น8เซนนะครับเอา4คูณ2นั่นเองนะครับ ครูเปลี่ยนอีกนะครับคุณครูบอกถามว่าถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางยาว10ล่ะ10เซนขอโทษทีพูดผิดถ้ารัศมียาว10เซนนะครับรัศมียาว10เซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะเป็นเท่าไหร่ก็คือเป็น2เท่านั่นเองนะครับ2เท่าของ10เซนก็เป็น20เซนติเมตรนั่นเองนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะมีค่าความยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะยาวกว่ารัศมีเป็น2เท่านะ ต่อมานะครับเป็นแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับตอบคำถามต่อไปนี้เลยมี3ข้อนะครับ มี4ข้อมี4ข้อข้อที่1ก่อนจุดศูนย์กลางข้อนี้คืออะไรนะครับดูจากรูปวงกลมทางซ้ายมือจุดศูนย์กลางก็คือจุดบอใบไม้นะครับผม คอร์ดคือลากจากเส้นรอบวงไปหาเส้นรอบวงใช่ไหมครับคอร์ดของข้อนี้ก็คือ คอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับก็คือวสนั่นเองนะครับส่วนของเส้นตรงวสนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางด้วยนะครับข้อนี้ไม่มีคอร์ด เดี่ยวๆเนาะมีแต่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือส่วนของเส้นตรงวสเช่นเดียวกันนะครับ รัศมีทุกเส้นนะครับรัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง ก็จะมีบอใบไม้ทอทหารบอใบไม้วอแหวนแล้วก็บอใบไม้สอเสือนะครับมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้บทนะครับส่วนของเส้นตรงบทส่วนของเส้นตรงบวแล้วก็ส่วนของเส้นตรงบสนะครับเป็นรัศมีทั้ง3เส้นนี้เลยนะครับส่วนชอช้างรอเรือนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะครับไม่ใช่ทั้งรัศมีไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่ขอดอะไรด้วยเป็นแค่ส่วนของเส้นตรงเฉยๆนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับดูรูปและตอบคำถามต่อไปนี้นะครับผม รัศมีของรูปวงกลมนี้ยาวเท่าไหร่นะครับรัศมีคือเราจะลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบรูปนะครับหรือเส้นรอบวงนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับในรูปวงกลมนี้ยาว1เซนติเมตรเป็นรัศมีนั่นเองตอบ1เซนติเมตรนะครับ ต่อมานะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนี้ยาวเท่าไหร่นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง โดยผ่านจุดศูนย์กลางด้วยนะครับมันยาว2เซนติเมตรนั่นเองนะครับ จากที่นักเรียนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า เส้นผ่าศูนย์กลางมันจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรัศมีถ้าถามว่าถึงรัศมียาวเป็นกี่เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะครับผม สมมติว่าคุณครูถามสลับกันบ้างนะครับครูให้เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว10รัศมีต้องเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับรัศมีก็ต้องยาวครึ่งหนึ่งก็คือ5เซนติเมตรนั่นเองนะครับครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5ประมาณนี้นะครับ สรุปกันอีกรอบนึงนะครับในความรู้ของวันนี้ที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปนะครับก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางมันจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนะครับหรือรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ